สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาอัปเดต ต้นไม้ที่บ้านไร่วังพยอมได้ เพาะนะคะ เพาะเมล็ด ที่ได้มาจากช่องนเล็กกิตนายชาแนลนะคะ ต้นนี้ กระถางนี้คือต้นพญาฉัตรทันนะคะ นี่ค่ะ ไม่ชัด นี่ค่ะพญาฉัตรทันนะคะ เขาจะขึ้นไม่เต็มที่นะคะ นี่ค่ะ เพาะไว้สองกระถาง ได้ทั้งหมดสี่ต้นนะคะ แล้วก็กำลังจะงอกนะคะ นี่ค่ะ ก็ เม็ดบางเม็ดก็ไม่ไม่งอกนะคะ บางเม็ดก็เพิ่งจะเริ่มงอกแบบนี้นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าอีกประมาณหนึ่งเดือนเขาจะได้สักกี่ต้นนะคะ ส่วน กระถางนี้ก็คือต้นของกระพี้เขาควายนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเม็ดงอกขึ้นมาหลายเม็ดแล้วนะคะ กระพี้เขาควายอันนี้ เมล็ดของเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ นี่คือกระถางนี่คือกระพี้เขาควายนะคะ ถ้าไม่ เขียนไว้ติดไว้เดี๋ยวจะลืมแล้วก็จำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้น กระพี้เขาควายนะคะ ก็เริ่มงอกให้เห็นแล้วนะคะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ ต้นมหาหงส์นะคะ เป็นเมล็ดเพาะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ต้นที่ติดมา ด้วยนะคะ ก็มีการยุบนะคะ มีมาห้าต้นยุบเหลือสองต้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีงอกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่า ในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ จะได้ประมาณนี้นะคะ คืองอกบ้าง ก็ต้องดูต่อไปนะคะว่าการงอกของเขาจะดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต้นมหาหงส์ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง หรือที่เรียกว่า ต้นดอกสเรเตตามเนื้อเพลงที่เคยร้องกันนะคะ ส่วนต้นพยอม กับต้นสะเหลานี้ยังไม่มีการงอกให้เห็นนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะในหนึ่งอาทิตย์ เพื่อ เจ้าของเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็คือช่องนาเล็กกิตนายชาแนลนะคะ จะได้ดีใจนะคะว่า ส่งต้นไม้มานี้งอกแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเจริญเติบโตแล้วก็ต้นใหญ่ ยี่สิบสามสิบ ปีผ่านไปนะคะ ก็คงจะต้นใหญ่ ให้มี อากาศที่บริสุทธิ์ในเขตของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ